โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณัง พระมเนเวเสสุเทจันทัง กายัญญา กัลยาณังอริยการตมาตาทานยติการกมยาภควาสาวัติอภิสัมพุทธิตวาอภิเมตวาวาภิกขเวนะทางคตามาติจตาธรรมนิยามพุทธิตวาอภิเมตวาสาวตุเต ภาเวนัสตาโสติ ภาวันตุเต
สูปะเพียรชนะ สัมปันนังตั้งใจถวายสังฆทานอุทิศให้กับคุณแม่วัฒนาสังฆทานานิ สัปปะริวารานิ เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น แก่คุณแม่วัฒนายิ้มเสงี่ยม แก่คุณปู่นาคยิ้มเสงี่ยม แก่คุณตาแลมเถื่อนวิถี แก่คุณยายแช่มเถื่อนวิถี ผู้ที่ทำการละล่วงลับไป ที่ได้ทำบุญเจ็ดวันในวันนี้ อุทิศไปให้สิ้นกาลนานเทิน
อาทิรังวัจยากายโยปะทัง
ด้วยเดชะ ผลแห่งบุญกุศล ที่ได้บำเพ็ญกุศล ทำบุญเจ็ดวัน ได้ถวายซึ่งเครื่องสังฆทาน พร้อมด้วยของที่เป็นบริวาร ถวายภัตตาหารคาวหวานขออุทิศ ส่วนกุศล ผลบุญนี้ ไปให้ คุณแม่วัฒนายิ้มเสงี่ยม คุณปู่นาคยิ้มเสงี่ยม คุณตาแลมเถื่อนวิถี คุณยายแช่มเถื่อนวิถี เจ้ากรรมนายเวร จงรับรู้ และมารับ ส่วนกุศล ผลบุญ จงไปส่งเสริม สนับสนุน ถ้าต้องทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าได้รับความสุข ขอให้ได้รับความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอกุศล ผลบุญในวันนี้ จงสำเร็จ คุณแม่วัฒนายิ้มเสงี่ยม คุณปู่นาคยิ้มเสงี่ยม คุณตาแรมเถื่อนวิถี คุณยายแช่มเถื่อนวิถี ได้มารับ อนุโมทนา ที่สามี มีบุตรธิดา เขยสะใภ้ พี่น้องลูกหลาน ลุงป้าน้าอา ได้อนุโมทนา ส่วนกุศล ผลบุญนี้ไปให้ จงเป็นอุปนิสัย ปัจจัย แด่พระนิพพาน ในปัจจุบัน และอนาคตการเบื้องหน้านู้นเถิด
ยะถา วาริวังหาปูราปริปุเรนติสาคารังยะถา โย วิวาจันตุตุเต บุญกุศลที่โยม ทั้งสามีและบุตรธิดาเคยสะใภ้ลูกหลานอุทิศให้กับผู้ล่วงลับไปนั้นสมความปรารถนา และขอให้บุญนำพาโยมและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัย